เรากลับมาอีกแล้วครับกับการ ทดสอบแบตเตอรี่รอบนี้เราซื้อมาใหม่หมดเลยเหมือนกันครับนี่พยายามจะซื้อแบตที่เป็น มียี่ห้อทั้งนั้นเลยนะต้องบอกเลยว่า เป็นแบตยอดฮิตก็คือ 18650 มาดูกันเลยนะครับว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง รอบนี้ก็คือมีทั้ง ส่วนที่ราคาไม่ถึง100แต่ว่า เป็นยี่ห้อนะเป็นยี่ห้อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ราคา100กว่าบาทจนเกือบ200เลยนะมาดูกันเจ้าส่วนที่ราคาไม่ถึง100เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าเขา จะทดสอบออกมาแล้วจะได้ ปริมาณความจุเนี่ยมันเท่ากับที่เคลมเอาไว้ไหม ส่วนเนี้ยอย่างเจ้าตัวเนี้ย ก็เป็น ร้านที่เขาขายแบตเตอรี่มียี่ห้อนะแต่ว่า อันนี้ เป็นสีขาวตัวเดียวเลยที่ไม่สกรีนยี่ห้ออะไรแต่ ยอดขายมันดีมากเลยตัวนี้ ความจุที่ร้านเคลมอยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์ก็ถือว่า โอเค ไม่ได้สูงเวอร์จนน่ากลัวนะเดี๋ยวไปดูว่า เขาจะสามารถ ทำความจุได้ตามที่เคลมไหมตัวนี้ก็คือ ตัวที่ราคาไม่ถึง100นะ แล้วก็เจ้า3ตัวนี้นี่เจ้า3ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อนะ เป็นตัวที่มียี่ห้อแล้วก็ขายได้เยอะด้วย ขายได้เยอะด้วยนะครับแต่ก็ราคาไม่ถึง100เจ้า3ตัวนี้ราคาไม่ถึง100ยี่ห้อ B-Max เนาะ ตัวสีทองนี่ เขียนว่าความจุ 5,800 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็สีชมพูที่ 5,200 มิลลิแอมป์และ สีฟ้าที่ 3,800 มิลลิแอมป์เดี๋ยวไปดูกันว่า นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ทั้งหมดนี้ความจุเนี่ย ในราคาที่แต่ละตัวไม่ถึง100เนี่ยนะ จะได้ ตามที่เขาเคลมไหม แต่ ไฮไลท์อยู่ที่นี่เลยไฮไลท์อยู่ที่นี่เลยนะ ไฮไลท์อยู่ที่ เจ้า5ก้อนนี้เลยนะครับ5ก้อนนี้เป็นแบตมียี่ห้อดังแล้วก็ ราคาสูงด้วยราคาสูงด้วยราคาตั้งแต่ประมาณ150จนถึงเกือบ200เลยแต่ละตัวนะครับ100กว่าจนเกือบ200แหละอะ ไปเริ่ม ที่เจ้าตัวนี้ มันมาอย่างนี้เลยนะเป็นกล่องอย่างนี้เลย นี่ Liitokala นี่ซึ่งยี่ห้อเดียวกับเจ้า เครื่องชาร์จนี้เลยเจ้าเครื่องชาร์จอเนกประสงค์เนี่ยได้ทั้งชาร์จทั้ง discharge และก็วัดความจุได้ด้วย Liitokala ตัวนี้เนี่ยก็เลข3ตัวละ100กว่าบาทอะ100กลางๆด้วยนะครับ มาในกล่องรูปแบบนี้ ความจุอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาความจุอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอม เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าจะได้ตามที่เคลมไหม ตัวถัดมาสีดำเหมือนกันแต่ว่า เขายี่ห้อ BST นะครับ BST ตัวนี้ เขาเคลมความจุไว้ที่ 3,200 มิลลิแอมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้ไหม เจ้าตัวนี้ เนี่ยเป็นร้านมอลเลยนะ ซื้อจากร้านมอลร้านมอลคือร้านที่ จดทะเบียนด้วยบริษัท ซึ่งชื่อร้านของเขาก็คือยี่ห้อนี้เลยเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเนี่ย Wurkkos หรือเปล่านะ Wurkkos หรือเปล่าไม่รู้นะเขาอ่านว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นร้านมอลแล้วก็ค่อนข้างขายดีด้วย เป็นร้านที่ขายดีด้วยนะครับ ส่งมาจากจีนโดยตรงเลยเป็นร้านมอลของจีนนะครับ ตัวนี้ก็100กว่าบาท169ได้มั้ง เขาเคลมความจุไว้ที่ 3,000 มิลลิแอมนะครับ ถัดมานี่ถัดมาตัวนี้ เขาอ่านว่าอะไร Wireless เหรอ Wireless หรือเปล่าไม่รู้นะ มันเขียน Y แล้วก็ LAID Late เนี่ย Wireless นี่ ตัวนี้สีม่วงตัวนี้เคลมความจุไว้ที่ 2,200 มิลลิแอมแต่ว่าราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ100กว่าบาทอยู่นะ ความจุไม่สูงแต่ราคาสูงอยู่ และก็เจ้าตัวนี้เลยนี่ หลายๆคนน่าจะรู้จัก Vapcell สีแดงตัวนี้ M35 นะครับเคลมความจุไว้ที่ 3,500 มิลลิแอมแล้วก็เขา มาในรูปแบบที่คือซีลพลาสติกมาไว้เลย เดี๋ยวผมแกะพลาสติกออกก่อน เขาซีลพลาสติกเอาไว้ ผมแกะออกก่อนนะ จะได้ ทดสอบได้ โอเค เขาซีลพลาสติกเอาไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลย ผมจะทดสอบ เจ้าตัวไฮไลท์นี้ก่อนเลยนะครับ ใน EP นี้ว่า ทั้งหมดเนี้ย จะได้ตามที่เคลมเอาไว้ไหม เริ่มด้วย นี่ ร้านมอลเลยนะ ซื้อจากร้านมอลเลยนะ ซึ่งเป็นร้านที่ จดทะเบียนบริษัท แล้วก็เป็นชื่อร้านว่า Wurkkos เนี่ยนะครับ ไปดูนะครับ จากนั้นเข้าโหมด Test ถัดมา นี่ ยี่ห้อเดียวกับเจ้าเครื่องนี้เลย Liitokala นะครับ Liitokala ไปเข้าโหมด Test กันเลยนะครับ เข้าโหมด test กัน โอเค ถัดมานะครับ นี่ เจ้า BST ตัวนี้นี่ 3,200 มิลลิแอมไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเข้าโหมด test กัน แล้วก็เจ้าตัวนี้เลย นี่สีม่วงนี่ Ylaid นี่ Ylaid นี่ตัวนี้นะ 2,200 มิลลิแอมไปดูนะครับ เข้าโหมด test โอเค แล้วเดี๋ยว ค่อยทดสอบตัวนี้อีกทีหนึ่งนะว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้มันได้แค่4เท่านั้น เดี๋ยวไปดูตอนทดสอบเสร็จกันครับมาทุกคนตอนนี้เราก็ทดสอบเสร็จแล้ว1เซตนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ทุกตัวเลย แล้วราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ตั้งแต่ประมาณ100กว่าจนถึง100ปลายปลายเกือบเกือบ200กันเลย ไปดูกันครับว่าสินค้าแบรนด์แต่ละตัวนี้มันคุ้มค่าไหม เราไปเริ่มจากแบรนด์ที่ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย WURKKOS เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรนะครับ Wurkkos หรือเปล่านะครับ Wurkkos ไหมตัวนี้ส่งจากจีนเลยนะ เพราะว่าเป็นสินค้ามอลของจีนเลยก็คือบริษัทที่จดทะเบียนนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกับแพลตฟอร์มเป็นบริษัทเลยว่าง่ายๆ ไปดูกันครับว่า Wurkkos ตัวนี้ราคาก็แพงอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้1ก้อนประมาณ160กว่าบาท170เลยไปดูครับ ตัวนี้เขาเคลมว่า 3,000 มิลลิแอมแต่วัดออกมาแล้ว discharge ได้ที่ 3,124 มิลลิแอมถือว่าดีเลย ดีเกินค่าเคลมอีกนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย ไปดูเจ้าตัวนี้กัน Liitokala ตัวนี้ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับเจ้าเครื่องชาร์จและเครื่องทดสอบของเรานี้เลยนะครับ Liitokala ตัวนี้นะครับ เคลมไว้ที่ 3,500 มิลลิแอมก็ตอนซื้อก็ซื้อตอนที่เขาลดราคาด้วยนะครับแต่ก็ว่าก็ยังอยู่ในหลักร้อยกว่าๆอยู่ร้อยต้นๆแหละไปดูกันนะครับ 3,500 มิลลิแอม Liitokala ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับผม 3,500 ได้ 383 มิลลิแอมเฮ้ยถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยเพราะว่าจาก 3,500 ก็ได้เกือบ 3,400 อ่ะขาดอีกประมาณ17ได้ 3,400 ก็ตก มันหย่อนไปแค่100กว่าเนาะ117เองถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาเลยเกือบเท่าที่เคลมเลยเอ้า ให้ผ่าน ไปดูตัว BST กันนะ BST ตัวนี้เคลมที่ 3,200 มิลลิแอม เป็นตัวที่ราคาสูงเหมือนกัน อยู่ที่หลักร้อยกว่าๆนะครับตอนที่ซื้อแล้วก็ลดราคาแล้วไปดูกันนะครับว่า 3,200 มิลลิแอมเคลมออกมาแล้ววัดได้เท่าไหร่ครับวัดได้ 2,867 มิลลิแอมก็ หย่อนไปประมาณ300เนาะ300กว่าๆหย่อนไป300กว่าๆถือว่า ไม่ขี้เหร่เอาว่าไม่ขี้เหร่แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร ถือว่ายังไม่ขี้เหร่แต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควรหย่อนไป300กว่าๆนะครับ ไปดูเจ้าตัวนี้กันนี่เจ้าตัวนี้ก็อ่านยากเหมือนกันนี่ YLAID เนี่ย Ylade เนี่ย Ylade เนี่ยตัวนี้นะ YLAID Ylade ตัวนี้ก็100กว่าบาทเหมือนกันนะแต่เขา ความจุเขาไม่สูงนะถือว่าเขาราคาแรงอยู่เพราะว่าความจุอยู่ที่ 2,200 มิลลิแอมแต่ว่าตัววัตต์ไอตัวแอมที่เขาปล่อยเนี่ยเขาปล่อยถึง40แอมเลยนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะแต่เราไป ดูกันที่ความจุดีกว่า 2,200 เนี่ยเขาได้เท่าไหร่กันครับผม 2,200 ได้ที่ 2,197 เฮ้ย อีก3เต็มความจุถือว่าตัวนี้ดีนะครับดีเลยดีได้มาตรฐาน เรียกว่าแบต ที่เป็นแบรนด์แล้วก็มีราคาหลักร้อยกว่าถึงร้อยปลายๆพวกนี้ถือว่า ใช้ได้เลยนะ หย่อนไปตัวเดียวคือ BST ตัวนี้นะครับหย่อนไปตัวเดียวเลยที่หย่อนไปเยอะหน่อย หายไปถึง300กว่า ที่เหลือคือ ตัวนี้คือได้เต็มประสิทธิภาพเลยเกินมาหน่อยนึงด้วยตัวนี้ก็ถือว่าได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะ หย่อนไปแค่3มิลถือว่าได้เต็มประสิทธิภาพตัวนี้หย่อนไป100 100กับ10นิดๆเนาะ3แบรนด์นี้ถือว่าโอเคใช้ได้ถือว่าค่อนข้าง คุ้มค่ากับที่เขาเคลมนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็พอไหวแต่ถ้าให้เลือกในราคาใกล้เคียงกันอยากให้เลือก3แบรนด์นี้มากกว่านะครับ Wurkkos Ylade แล้วก็ Liitokala นี้นะ ถือว่าในราคาที่ใกล้เคียงกัน3ตัวนี้ถือว่าดีเลยและเดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะครับว่าแบรนด์อื่นๆมันจะดีและมีประสิทธิภาพ ใกล้เคียงหรือดีพอๆกับที่เขาเคลมกันเลยไหมนะครับไปดูคลิปถัดไปกันเลยนะครับ มาดูเซตนี้กันครับ เซตนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกัน ชื่อแบรนด์ชื่อ B-Max นะครับ เป็นแบรนด์แต่ว่าราคาไม่ได้สูงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่มีแบรนด์นะครับ ไม่มีแบรนด์แต่เขาเคลมไว้ที่ 3,200 มิลลิแอมนะ เจ้าตัวขาวนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูแบรนด์ B-Max กันดีกว่าว่าแบรนด์ B-Max เนี่ย ราคาไม่สูงแล้วก็มีคนซื้อเยอะด้วย ผมก็เลยลองซื้อมารีวิวดูนะว่าไอ้เจ้าแบรนด์ B-Max นี้มันจะดีแล้วก็มีคุณภาพได้อย่างที่เขาเคลมตัวของเขาเองไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เข้าไปที่โหมด test เลยครับ โหมด test ต่อไปเป็นสีชมพู จริงๆผมแอบหวังเลยนะสำหรับแบรนด์นี้นะ แต่ไม่เคยใช้นะ แต่ว่า เขาทำแบตเตอรี่ recharge เนี่ยเยอะมาก โอเค โหมด test แล้ว test นะครับ จริงๆ ไอ้เจ้าตัวที่ไม่มีแบรนด์อ่ะ มันมีตัวหนึ่งสีเทาเนาะ ผมได้รีวิวไปตอนคลิป 2 แล้วนะว่า มันดีเหมือนกันนะ มันคุ้มค่าเลยเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวสีเทาที่ผมรีวิวไป EP 2 อ่ะ มัน ค่อนข้างที่จะได้ ตรงตามที่เคลมเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหลังจาก ทดสอบเสร็จแล้ว จะได้คุณภาพความจุตามที่เขาเคลมไหมนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ เจ้าเซต แบรนด์ของ B-Max กับอีกตัวหนึ่งเป็น ผมเห็นว่ามันขายดีก็เลยซื้อมาดู ซึ่งเซตเนี้ยราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณแบบ 70 80 90 อะไรประมาณนี้นะไปดูกันว่า เจ้าแบรนด์ที่ราคาไม่ถึง100เนาะ ที่เขาเคลมกันไว้เนี่ย 5,000 กว่าเงี้ย 3,000 กว่าเงี้ย ผลจากการทดสอบ ความจุแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไปดู สีทองกันก่อนเลยB-Max สีทองตัวนี้เคลมไว้ที่ 5,800 มิลลิแอมไปดูกันนะครับ 5,800 มิลลิแอมช่องที่1 โอ้โห discharge ไปได้แค่ 1,179 มิลลิแอมเอง โอ้โหจาก 5,800 เหลือ 1,100 ไม่ถึงครึ่งเลยเนาะ ไม่ถึงครึ่งเลยอะ เพราะถ้า ครึ่งหนึ่งของ 5,000 มันก็ 2,500 แล้วยังอีก 800 อีก โอ้ห่างไกลมากเลย ไปดูตัวที่ 2 กัน สีชมพูนี้ 5,200 โอ้โห ได้มา 1,895 เอ้ย ไม่ถึงครึ่งเลย ไปดูตัวนี้ครับ สีฟ้า 3,800 ดูซิได้เท่าไหร่ 1,200 โอ้ห่างไกลไปเยอะเลย แต่คือ 3 ตัวเนี้ย ราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะ ถ้าจะซื้อราคาถูกจริงๆนะ ไอ้ตัวนี้ยังมีตัวสีทองนี่ยังมีความจุเยอะเยอะกว่าใครเลย เดี๋ยวมาดูสีขาวกันดีกว่า เพราะว่าเห็นยอดขายเยอะมากเลย เขาเคลมไว้ที่ 3,200 ตัวนี้ ราคาคือใกล้เคียงกันหมดเลย ไปดูนะ เฮ้ย สูงมาก 2,961 ครับ เฮ้ย ตัวนี้ ถ้าในราคานี้นะ ตัวนี้คุ้มสุดเลยอะ เกือบ 3,000 น่ะ เคลมไว้ที่ 3,200 ถือว่าดีเลย ดีแล้วคุ้มเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ เจ้าตัวสีขาวนี่นะ ก็คือมันไม่ได้ตามที่เคลมหรอก แต่ว่าความจุของมันค่อนข้างสูงเลยอะ เกือบ 3,000 ในราคา คือถ้าในราคานี้นะ ราคาประมาณแบบ 70-80 บาทอะ แต่ได้ความจุเกือบ 3,000 น่ะ ถือว่าตัวนี้คุ้มสุด คุ้มสุดในบรรดานี้เลย ในบรรดานี้เลย นี่คือแบบว่า ขนาดเป็นมียี่ห้อนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันเลย แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ว่าซื้อจากร้านไหนบ้าง ไปดูต่อไปกันเลยครับ